สิ้นเดือนกุมภาเนี่ย หนูจะขอให้เป็นรายเดือนได้ไหม เพราะว่าไม่งั้นหนูกลัวมันจะหนักเพราะว่าหนูไปเก็บลูกค้าหนูไม่แน่ใจว่ามันจะได้เยอะจำนวน50,000หรือเปล่า เพราะลูกค้าเนี่ยเขาต้องบ่ายเบี่ยงแน่นอนเพราะว่าของเขาขายไม่ได้ไง ของเขาขายไม่ได้เลยอ่ะ ลูกค้าเป็นพยานได้หลายคนค่ะขายไม่ได้จริงๆ
มันก็อ้างได้อย่างนี้นะ
มันอ้างได้เพราะของมันไปหมดแล้วพี่
คือตอนซื้อเนี่ยเราต้องเช็คดูว่าเราไม่ใช่ของเช็คไม่ได้ไงอยู่ในตะกร้ามันก็เช็คได้ว่าเน่าหรือไม่ มันก็อย่างว่าอ้างได้เหมือนร้อยเวรพูดไม่พูด
หนูโทรไปบอกนะ พี่กรณ์หนูโทรไปนะไม่ใช่ไม่โทรนะคะ
เขาโทรบอกหรือเปล่า
ใช่โทรบอกแล้วหนูบอกพี่เขาว่าพี่หยุดก่อนก็ได้นะแต่พี่เขาบอกเอามาเรื่อยๆงั้นแล้วจะให้หนูทำไงอ่ะ
โทรค่ะ คืออย่างนี้พี่บอกว่าเอามาเรื่อยๆเนี่ยหนูดูของดีๆมาให้พี่หน่อยนะพี่ว่าอย่างนี้ไม่เอาเน่านะเพราะว่าเน่าเนี่ยอ้าว
ก็ หนูบอกแล้ว ไม่มีหรอกเน่าเนี่ยเพราะมันของมันสดทุกวันไอ้เรื่องเน่าหนูขอเถียงไม่มี
ล็อตแรกก็ เอาพี่มดเดี๋ยวถามลูกค้าดูได้เลย
ก็พี่เตรียมลูกค้าแล้วอ่ะ
ไม่เคยเตรียมเลยค่ะไม่เคย
พอละพอละ
อย่างเงี้ย
เตรียมเลย
เข้าของมันหมดไปแล้วปีมันก็อู้ได้เนาะ
แหมหมดไปแล้ว
แล้วของมันเป็นของอูดของเน่า
ของผลไม้ด้วย มันก็อย่าง ไม่ใช่ของแห้งนี่
น้องบ่เถียงหรอกว่ามันเน่าแต่ว่ามันก็บ่ถึงขนาดเน่าหรอก
เนี่ยครับตกลงนะครับ
ลงว่างวดวันที่ไหนที่จะให้เท่าไหร่
จ้า วันที่ 10หนูจะให้ก่อน20,000ค่ะแล้วหลังจากวันเดือนกุมภาหนูจะขอให้เป็นรายเดือน
วันที่ 10
พี่ยอมไหม
เป็นกุมภาที่ว่าจะให้ 50,000 เนี่ย
50,000นั่น
ให้ไม่ได้ละ 50,000 อ่ะที่ว่าเดือนกุมภา
50,000หนูไม่แน่ใจว่าจะได้เต็มหรือเปล่านะพี่กรณ์
เพราะพูดตรงๆนะ พูดตรงๆนะวันที่10เนี่ยพี่ให้หนู20,000เสร็จปุ๊บ
ใช่
ออกแล้ว
แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่ง แล้ววันที่สิ้นเดือนกุมภา 70,000เนี่ยบอกตรงๆว่า 70,000เนี่ยหนูยังไม่พอใช้หนี้เลย เขาก็ทวงหนูทุกวันนี่แหละหนูหนักใจตรงนี้แหละ
แล้ว เอาโอเคแล้วหนักใจแล้วถามว่านี้ได้ไหม
นั่นแหละ
มันปัญหาอยู่ตรงนี้แล้วว่าตรงนี้จะหาได้ไหมถ้าเกิดหาไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้ต้องมากันอีกใช่ไหม นี่แหละมันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ไม่ได้มาเราจะบีบเขาว่าเอาต้องเอาเท่านั้นไม่ได้
ไม่สมมุติว่าอย่างเงี้ยสมมุติว่าวันที่10เนี่ย
คุยกันให้รู้เรื่อง
ให้หนู20,000โอเคแล้วสิ้นเดือนกุมภาให้หนู50,000เป็น70,000ละทีนี้ที่เหลือก็ส่งเป็นรายเดือนก็ได้อันนั้นแหละ
เป็นรายเดือนนะ
50,000น่ะหนูกลัวขาดหนูกลัวหาไม่ได้พี่กรณ์เพราะว่าหนูกลัวว่าหนูไปเก็บลูกค้าแล้วลูกค้าจะผัดหนูเพราะว่าคือ ไม่ใช่ว่าหนูไปเตรียมลูกค้านะ
เอาเต็มที่ได้เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณไม่เกิน30,000แล้วกันอ่ะหนูจะเอาเงินเดือนหนูด้วยแล้วก็จะไปเก็บลูกค้าด้วยรวมมา
มันจะได้ชัวร์เอาที่มันชัวร์อย่ารับปากเขา
ใช่ค่ะเอาที่คิดว่าหนูทำได้
แ
เลย
ดีกว่า
ล้วส่วนที่เหลือพี่จะให้ยังไงอ่ะ
เอาให้เขาไม่ได้อย่างนั้น
ก็ขอเป็นรายเดือนถ้าอย่างนั้นเดือนละประมาณ10,000
เดือนละ
เดือนละหมื่น
จ้ะ
ก็คือ
เงินบาท
จาก
เงินก็นี้ผมว่าเดือนละหมื่นก็น่าจะสมควรนะมันจะได้ไปกันได้จะได้
หนูก็ต้องดิ้นน่ะ
50,000
ก็ให้เยอะนะ
ตกลง
ที่เหลือก็อีก
10,000 พี่กรณ์เพราะเงินเดือนหนูมีภาระเหมือนกัน
ที่เหลือก็ประมาณ 80,000 กว่าก็อีก8 เดือน
8 เดือนเกือบปี
ยอดมันเท่าไหร่
ก็ไม่ได้ขอลดเลยเนี่ยคือเขา
131,030 บาท มันเนาะมันไม่ได้อะ
ไม่ได้นี่ให้หนูเลย
30,000
ยอด ทำไมปล่อยจนสูงขนาดนี้
นะ
ไว้ใจเขา
เยอะเอาไว้ใจ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเพราะหนูก็ไม่ได้ดูบิลด้วยค่ะเนี่ยปาก
หนูไม่เชื่อพี่ว่าไม่ดูบิลส่งของที่ไรก็
เออ เป็นก็เป็น
ไม่ได้โกหก
บินก็
พี่ไม่ได้โกหกวิทย์พี่ไม่พูดอะไรก็คือนั่นแหละคือวิทย์พูดอะไรกับพี่หลายอย่างแต่พี่ไม่
วิทพอละวิทพอ
การซื้อขายไม่ได้
พูดแล้วล่ะวิทย์
ดูบิลมันเป็นไปไม่ได้นะ
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
มันต้องมีบิลเซ็นรับเซ็นอะไรเนี่ย
มันต้อง
มีค่ะมีไม่ใช่ว่าหนูไม่ดูบิลพี่กรณ์หนูว่าดูบิล แต่คือยอดอะหนูไม่ได้ดูหนูไม่ได้รวมมาค่ะ บอกตรง
มัน ก็ถึง
แต่ก็คือหนูก็โอเคน้องเขาว่ายังไงหนูก็อ่ะโอเคเพราะว่าหนูก็จะไปทำงานด้วย
พี่อายุเท่าไหร่
35
มันทั้งหมด 131,030 บาท
อ๋อไม่ใช่กล้องพี่เหรอไม่ใช่กล้องเรา
100,000 เท่าไหร่ครับ
131,030 บาท ศูนย์อีกตัวนึงค่ะ เอ้ยศูนย์ตรงนี้ค่ะ
100,000
13130 130แล้วก็หนึ่งเดี๋ยว
0 0
ศูนย์
3 0
130
ค่ะ
นี่ตกลงวันแรกใช่ไหมครับ
วันแรกวันที่ 10
วันที่ 10 ค่ะ
วันที่ 10
มกรา
10 มกรา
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 54 10 มกรา 54
งวดแรก 10 มกรา54 2 เป็นเงิน 20,000 บาท
เมื่อมีทั้งสองคน คือ
แต่วันนี้
นางเนี่ยและนางหลานเนี่ยตกลงเดี๋ยวมียอมจ่าย
วันนี้น่าจะให้น้องๆเขาไปหน่อยมี
ไม่มีเลยค่ะพี่หนูพูดตรงๆอย่างไม่อายเลย
ค่าน้ำมัน ค่ามาไปกลับนี่หลายตังค์นะเนี่ยไปกลับอุตรดิตถ์นะเนี่ย
ก็เมื่อวานนั้นน่ะหนูไปถึงนู่นแล้วพี่กรณ์ถึงกำแพงเพชรแล้วหนูถามว่าให้หนูเข้าไปตกลงไหมตำรวจที่นู่นตกลงก็ได้
วันนั้นก็มา
เขาบอกเดี๋ยวมาที่นี่ค่ะหนูก็เลยโทรนั่นแหละที่พี่กรณ์โทรนั่นแหละ เพราะวันนั้นน่ะหนูขึ้นพาลูกทัวร์ไปที่เชียงใหม่แล้วก็มาลงที่อาตากค่ะ
แล้ววันที่อะไรที่ว่าจะให้ที่ 30,000
วันที่10 มกรานะครับ
ค่ะ10 มกรา
ถึงมา20,000
20,000
แล้ว
แล้วที่เดือนไหน
เดือนไหนที่ว่ากุมภาเหรอ
สิ้นเดือนกุมภา
กุมภาค่ะ
30,000
ค่ะ 54
สิ้นเดือนกุมภาค่ะ
สิ้นเดือนกุมภา30,000
ประมาณวันที่3 กุมภา
3 กุมภานะ
3 กุมภา
ต้น
ต้นกุมภา
กุมภา ต้นกุมภา
ต้นกุมภาอีก30,000
30,000
มาลงไม่เจ็บไปบอกต้นลงวันเลยวันที่3 กุมภาเลย
3 กุมภาอะไรมันจะได้นี่เลย
มาได้ชัดเจน
จะได้ระบุชัดเจนนะเผื่อผิดนัดอะไรยังไงมันจะได้นี่
ใช่ใช่ระบุชัดเจนเป็นลงประจำวันเป็นหลักฐาน
มันจะลงให้ชัดเจน 3 กุมภา
3 กุมภาอีก30,000
และ
งวดที่สอง
งวดที่สอง
งวดที่สองนะ
ค่ะ
แล้วก็50,000
เหมือนตอนจากนั้นก็เป็นเดือนไป
แต่เป็นเดือนค่ะ
เดือนละหมื่นอีก
ส่วนที่เหลือ
ส่วนที่เหลือ
ชำระไปรายเดือนเดือนละ10,000
เท่าไหร่ ส่วนที่เหลือเท่าไหร่
9,000
ยอดบอกไปด้วย
ส่วนที่เหลือ ยอด ตอนนี้มัน50,000ละ50,000ส่วน
เหลืออีก
แล้ว 80,000เท่าไหร่
ที่เหลือก็ประมาณ 80,000
80,000
ส่วนที่เหลือ80,000 กว่านะ
81,030 บาท
เป็นจำนวนเงิน
ขอผ่อนชำระเป็นรายเดือน
30,000 นะ
ค่ะ 30,000
เดือนละ
เดือนละ10,000
แล้วงวดต่อไปยังไงครับ
งวดต่อไปก็ชำระ
ในส่วนที่เหลือเป็นเงิน
ในส่วน
ลงให้ระบุให้ชัดเจนในส่วนที่เหลือเป็นเงิน
ในส่วนที่เหลือ เป็นจำนวนเงิน
80,000 เท่าไหร่
80,000เท่าไหร่ ลองบวกกันดิ
81,030 บาท
ส่วนที่เหลือเป็นจำนวนเงิน
81,030 บาท
แล้วผ่อนชำระเป็นรายเดือน
พร้อมดอกหรือเปล่า
เดือนละ 1 บาท
พร้อมดอก
เฮ้ย 10,000 บาท
80,000เท่าไหร่นะครับ
81,030 บาท
30
81,000
30 บาทค่ะ
บาทนะ
ค่ะ
แล้วนี้มันขายที่บ้าน
เอาตอนนี้หนูหยุดค่ะเพราะว่า
ไม่ใช่ 8
1,000
ของมันไม่มีแล้วองุ่นหนู
80
แปด
ก็
1
แปดหนึ่ง
80 แล้วก็ 1
จะเอามาให้ช่วงปีใหม่มาให้พวกตอนที่
801
801
81,000 ก็ถูกแล้วนะ
ขนาดแปด
8130
8130
81030
81030
นะ
8100ไม่ใช่8,000แล้วก็ยุ่งเลย
81,000
81,030 บาท
ให้ส่วนในส่วนที่เหลือเป็นจำนวนเงินตรงนี้
อ่า
จะชำระ
จะชำระเป็นรายเดือนเดือนละ
10,000 บาท
เดือนละ
นะระบุไปให้ชัดเจนให้จบมันจะได้จบไวๆจบ
10,000 บาท
รายเดือนเดือนละ
ง่ายๆ 10,000 บาท
ในส่วนของ วันนี้ให้อีก20,000
เป็นชำ
ถ้าวันนี้หนูมีหนูให้เลยหนูไม่รีรอเลย
ระเป็นรายเดือนเดือนละ 10,000 บาท
ที่ตอนเช็คเชียงใหม่ เกือบ400,000
เดือนละหมื่นนี้จะชำระในวันที่
เช็คเชียงใหม่ วิ่งของเราเกือบ 400,000อ่างทอง
พี่เดือนละ
เหรอ
ตามล่าทุกคนวิกฤตทุกรายเดือนเพื่อเรา
หมื่นเนี่ย พี่กบ เดือนละหมื่นเนี่ยพี่จะ วันที่อะไร
อ่างทองหมดได้
งวดที่สองวันที่3 กุมภาพันธ์ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วงวดต่อไปเดือนละหมื่นนี่วันที่เท่าไหร่
คือ มีนาเริ่มตั้งแต่มี
ทุกสิ้นเดือน
ก็
มีนะ
ทุกต้องส่งเงินหนูออกที่ประมาณวันที่3
สิ้นเดือนจะ
เดือนต่อไป
ก็คือ 3 มีนา
3-4ประมาณนั้น
ก็ 3 มีนาเลย
เริ่ม3 มีนาเริ่มตั้งแต่ 3 มีนา
3 มีนา
3 มีนา
เริ่มตั้งแต่3มีนา
เลิก
ใช่ไหมเดือนพอดี
อืม
อันนั้น3 กุมภา
แล้วหนูต้องมาทุกเดือนเหรอหรือว่าไง
2550 2524
โอนไปให้หรือยังไงถ้ามาทุกเดือนก็ค่าน้ำมัน
พี่จะโอนหรือว่าไงโอน
โอน
กินแล้ว
ค่าน้ำมันกินตาย
ไปให้ค่ะโอนไปให้
ตายแล้ว
มันต้องโอน โอนแล้วก็เก็บไปโอนไว้
ถ้าไม่โอนก็
มันก็เท่านั้นแหละ
แต่ถ้าเดือนไหนไม่โอนก็
นี่แหละครับเนี่ย
ต้องโอนทุกเดือนนะต้อง น้องหมอต้องส่งทุกเดือนนะ
เป็นนั่งไหนครับ
ดูเก้าอี้หน่อย
เอาเป็นทุกๆวันที่3ของทุกเดือน
ทุกๆวันที่3ของทุกเดือน
ร้อนไหม นั่งอันนี้ก็ได้เนี่ยร้อน
นั่งข้างหมูก็ได้
รถดอก
หนูต้องกู้เงินเขาไปส่งธ.ก.ส.หนูเสียดอกอีกนะเนี่ยพี่
ดอกสองดอกเงินกู้บ้านเลย
หนูกู้เงินเขาแล้วเนี่ยไปจ่ายหนี้เราต้องเสียดอกอีกต่างหากเนี่ย
โอ้โห
ก็กู้เงินไปจ่ายหนี้
ดอก
คนไหนแล้วหรอ
เขาอะ วันนั้นแม่ไปกู้เขาแหม50,000 ก่อน
ถ้าผิด นัดยังไง
ดำเนินคดี
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายหรือยังไง
แต่ว่านมพวกนี้
ถ้าผิด
โดยจะ
สัญญา
ฮะ
โอนชำระกันในทางไหนยังไง
ก๋วยเตี๋ยว มันลุยแต่เช้าเลยเหรอ
ทางธนาคารชำระโอนไปให้อ่ะ
แล้วมาดูเมียบ้าง
ทางธนาคารหรือทาง
ก๋วยเตี๋ยวมากินนะ
อันนี้ผมไม่ระบุเนาะ
กินได้แน่นอน
นี่ไง
ทางธนาคารแค่นั้น หมายเลขก็คือไม่ต้องระบุหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาเปลี่ยนหมายเลข
ไม่เปลี่ยนหนูไม่เปลี่ยนอยู่แล้วแหละ
โลเอาก๋วยเตี๋ยวไหม
ไม่ต้องบอกหมายเลข รู้แล้วหมายเลขอะไร